สวัสดีจ้ามื้อนี้พบพ้อกับช่องครัวบ้านๆอีสานในกรุงเนาะทุกคน
เสียงดังบ่
วันนี้เปิดคลิปมาเห็นผักอย่างสวยงามเนาะทุกคน
งามแห้งครับ
มาบ้านน้องสาวเหมือนเดิม เมนูยำปูจืด ปะทะ ยำกระดูกอ่อนเนาะทุกคน ตอนนี้น้องสาวกำลังสิต้มกระดูกอ่อนอยู่
งามเลยค่ะ
หมดแต่ไปเฮ็ดธุระมาทุกคนน้องสาวมันยำปูทาละ เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟน้ำยำก็เฮ็ดแล้วเรียบร้อยเนาะที่เฮาสิยำกระดูกอ่อน นี่ มาค่ำหลาย เพื่อสิแล้วธุระเนาะทุกคน มาต้มน้ำ ให้เดือด มื้อนี้อยู่ครัวบ้านน้องสาวเนาะทุกคน
มันภาพงามแห้งเนาะ
น้ำเฮาก็เดือดเต็มที่ละเดี๋ยวเราจะมาปรุงยำกันเนาะ
เจ๋ว
นี่นะทุกคน ยำปูจืด เรียบร้อย
เสียดายตลาดภูเขามันบ่มีปลากรอบ ปลากรอบมันแสบ
นี่ ยำปูจืด พร้อมเสิร์ฟนะทุกคน เดี๋ยวเรามารอไอ้ยำกระดูกหมูกันนะ เราลวกหมูกันเนาะทุกคนค่ะ เราต้มน้ำเดือด แล้วเราจะมาใส่ยำกิน
เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนค่ะว่าบ้านเลขที่ใหม่ของพี่ตรงกับความฝันตัวเองจากปี
หมูเราก็ลงแล้วนะทุกคน มื้อนี้ถ่ายเองน้องสาวเป็นคนเฮ็ด
ไปถามป้าที่เสร็จยัง
อ๋อโอเค ไอ้ฟันเนี่ย ช่วยกันด้วย ป้าเสร็จยัง ยังไม่เสร็จค่ะแม่
ถามแค่นั้นแหละ
บอกป้าลงมากินข้าวก่อนเนี่ย
เนาะ
อ๋อโอเค
ภาคนะ
น้องสาวมันจะอ่อนผักทุกคน
ป้ามากินค่ะ
เออเดี๋ยวเขาก็ลงมานะนะมึงอย่าเว่นเวอร์ให้มาก
แล้วนะทุกคนพร้อมเสิร์ฟเหมือนเดิม
จีจัด
โอ้โหสวยงาม
สวยงามไป
ไปพร้อมเสิร์ฟนะทุกคน
ไปเลย เอา อย่างนี้ โอ้โอ้โอ้เย่เย่
นี่นะทุกคน มากินข้าวแลงนำกันทุกคน
พยานเลยเด้อ
ฉันจะถ่ายเอง
สวยงาม นะ
มา
เดี๋ยวขาดอีกสมาชิกอีกคนหนึ่ง
นะ
น้ำเย็นที่แช่ตู้แป๊บมาไป
ตัวแสบขึ้นมาแล้วทุกคน
อันนี้
นี่คือตัวแสบ
ไม่ต้องปิด
ไม่เอาน้องลงอยู่นี่ไปเอาน้ำให้แม่ไป
น้ำแช่ตู้มาไป โอ้โหโอ้เดี๋ยวอีกตลาดคอนซิบโล 50 60บอก
มาทุกคนกินข้าวแลงนำกัน พร้อมกินเนาะมื้อนี้ก็บ่ได้ถ่ายให้ตอนกินให้เบิ่งคือเก่าเนาะทุกคนลืมเอาขาตั้งกล่องมา
งามแห้งไหมยาย มันมีนะคะต่างอ่ะ
เดี๋ยวนะยำปู
เอาแก้วไหนจ๊ะ
ใช่ไหม
ผักเฮาสวยงามมาก ขออนุญาตกินกันเด้อทุกคน มาหอดบ้านแล้วเนาะทุกคน เบิ่ง เทิงกินเทิงห่อ นี่ กินบ่เบิด น้องสาวเลยห่อให้เนาะทุกคน เทิงกินเทิงห่อ ปูยำปู เลยกินกันอยู่สองคนมันก็เลยบ่เบิด เอามาไว้เด็กๆ ตอบดึก ใส่กระปุกกุ้งดองมาเนาะทุกคน นี่ ฮอดบ้านแล้วเรียบร้อย บ้านมันก็บ่ไกลกันดอกทุกคน แต่ว่ามันหากบ่ค่อยได้ไปหากัน นานๆ ไปที สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะทุกคน มาฮอดบ้านละ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆ ไปเนาะทุกคน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า